ทุ่มเทชีวิตสร้างสรรค์ ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย จะห่วงใยดูแล ใส่ใจ เพื่อคนกรุงเทพตลอดไป
ตามติดภารกิจพิชิต แปดสิบสี่ กิโลเมตรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการที่ทำให้ท่านได้เห็นความตั้งใจนะครับของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรครับกับรายการนี้ตามติดภารกิจ
พิชิต แปดสิบสี่ กิโลเมตร
ครับกับผมเก่งไกรวิทย์
กับและดิววัชรากรครับ
รายการนี้ออกอากาศเป็นประจำทาง Bangkok City Channel สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้าถึง สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงเย็นนะครับทุกวันไม่มีวันหยุดครับรายการพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับเป็นรายการที่ทำให้คุณได้เห็นอีกมุมหนึ่งในความตั้งใจของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรโครงการนี้เกิดขึ้นจากที่ท่านต้องการสร้างโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
สำหรับผู้สูงอายุนั่นเองครับพี่เก่งนะครับซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับจะเป็นโรงพยาบาลที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาการดูแลการพยาบาลผู้สูงอายุที่เรียกได้เลยนะครับว่าครบครันแบบเต็มที่เลยครับ
ครับนอกจากนี้โรงพยาบาลแห่งนี้ยังผลิตบุคลากรเพื่อให้เป็นบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเฉพาะด้านนะครับเพื่อไปดูแลผู้สูงอายุนะครับส่งไปตามโรงพยาบาลต่างๆเป็นบุคลากรที่มีความรู้ด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูผู้สูงอายุเนี่ยบางทีอาจจะไม่ป่วยกายแต่ป่วยใจต้องมาบำบัดฟื้นฟูดูแลแล้วสถานที่นะถือว่าพิเศษมากๆนะครับเพราะว่าสถานที่ได้รับการบริจาคมาขนาด
ครับผม
สามสิบห้า ไร่อยู่บนน้ำเป็นพื้นที่แก้มลิงพอได้รับการออกแบบโดยดรสุเมธชุมสายณอยุธยาทำให้โรงพยาบาลนี้มีความสวยงามร่มรื่นมีความเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับวันนี้รายการนี้พิเศษมากอย่ากระพริบตาเพราะว่าคุณจะได้เห็นภาพอีกมุมหนึ่งเป็นภาพการเดินนะฮะเทิดพระเกียรติของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรตั้งแต่กิโลที่หนึ่ง
ถึงกิโลที่ แปดสิบสี่ เลยครับ
ครับตลอดสี่วันที่ผ่านมาความ
ใช่ครับ
ความตั้งใจท่านบอกแล้วว่าท่านจะเดินด้วยตัวเองแล้วท่านจะเป็นคนเดียวถึงแม้นะฮะถึงแม้ว่าท่านบอกว่าถึงแม้ว่าใครจะแบบเหนื่อยจะหยุดจะพักอาจจะเว้นบางกิโลไปบ้างขึ้นรถบ้างอะไรก็ตามแต่นะฮะแต่ว่าท่านคนเดียวเนี่ยแหละจะไม่มีการพักไม่มีการหยุดท่านจะเดินตั้งแต่กิโลเมตรที่หนึ่งจนถึงกิโลเมตรที่
แปดสิบสี่ เลยครับ
ด้วยตัวของท่านเองดังนั้นวันนี้
เราจะมาดูถึงความแน่วแน่ความอุตสาหะความมานะของท่านผู้ว่าที่เดินตั้งแต่กิโลเมตรแรกถึงกิโลเมตรที่ แปดสิบสี่ นั่นเองครับพี่เก่ง ซึ่งภาพความประทับใจนะครับบริเวณ รอบๆนะครับหรือว่าบริเวณสองข้างทางที่ท่านผู้ว่านั้นได้เดินมานะครับทุกท่านก็จะได้เห็นว่าท่านผู้ว่านั้นนอกจากจะเดินทักทายประชาชนแล้วนะครับยังมีการรีแลกซ์หรือว่ามีการนะครับพบปะพูดคุยสังสรรค์เฮฮากับประชาชนอีกด้วยครับพี่เก่ง
ต้องบอกได้เลยว่าเป็นความน่ารักเป็นความเป็นกันเองแล้วมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำภารกิจควบคู่กันไปนะครับครบรสเลยนะฮะเราจะได้เห็นภาพนี้กันถือว่าเป็นของขวัญชิ้นสำคัญให้กับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรที่ท่านตั้งใจอย่างสูงเอาละครับถ้าเช่นนั้นแล้วเราจะไปชมภาพแห่งความสุขภาพแห่งความประทับใจจากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรพร้อมๆกัน
เชิญรับชมได้เลยครับ
เชิญชมครับ
มูลนิธิกรุงเทพมหานคร สองห้าห้าสอง ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่ตั้งขึ้นเพื่อประโยชน์สาธารณะ ได้แก่ การสร้างโรงพยาบาลของกรุงเทพมหานคร และสงเคราะห์ผู้ป่วยทุกประเภทเป็นต้น โดยมีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานมูลนิธิ
ในอันดับแรกนะครับ และก็สำคัญที่สุดก็เป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ ค่ะ
ในวโรกาสที่ พระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษานะครับ
ค่ะ
แต่วัตถุประสงค์สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเป็นการระดมทุน เป็นการกราบเรียนเชิญพี่น้องประชาชนมาช่วยบริจาคร่วมกันสร้าง โรงพยาบาลผู้สูงอายุที่เขตบางขุนเทียนนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งนอกจากจะให้บริการให้แก่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครแล้ว ยังจะสามารถให้บริการแก่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดปริมณฑลอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญสัดส่วนของประชากรกรุงเทพมหานครเนี่ยซึ่งเป็นผู้สูงอายุเนี่ยนับวันจะมีมากขึ้นอีก สี่ห้า ปีอาจจะล้านกว่าก็ได้ ดังนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
การเตรียมการที่จะดูแลผู้สูงอายุอย่างครบวงจร เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก
ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย
โรงพยาบาลเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่มีค่าใช้จ่ายที่ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ
ค่ะ
และนอกจากนั้นอุปกรณ์ทางการแพทย์มีวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วและกว้างไกลนะครับ
ก้าวหน้าเร็วมากค่ะ
ดังนั้นต้องมีการจัดซื้ออยู่เรื่อย เราจะนั่งรองบประมาณของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนกทมหรือเงินอุดหนุนจากรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ
เราต้องมีวิธีที่จะระดมทุนสนับสนุนกิจกรรมด้านการแพทย์สาธารณสุข
ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมกิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์อื่นๆของกทม ซึ่งในอันดับแรกก็คือกิจกรรมในการก่อสร้างโรงพยาบาลผู้สูงอายุแห่งนี้ครับ ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสร้างโรงพยาบาลผู้สูงอายุที่เขตบางขุนเทียนนะครับ บริจาคให้แก่มูลนิธิกรุงเทพมหานคร สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บัญชีออมทรัพย์ที่ธนาคารกรุงเทพสาขาย่อยเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับเลขที่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง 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 เก้า ครับ
จากนี้
ผมขออาสาเดินเทิดพระเกียรติ 84 พรรษา 84 กิโลเมตรด้วยตนเอง และตั้งใจจะเดินทุกวันจนครบระยะทาง 84 กิโลเมตร และขอกราบเรียนเชิญทุกท่านที่มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันเทิดพระเกียรติ 84 พรรษา 84 กิโลเมตร ในระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด มีนาคมนี้ โดยจะเริ่มต้นจากสถานที่ก่อสร้างโรงพยาบาลผู้สูงอายุกรุงเทพมหานคร สิ้นสุดณลานคนเมือง และขอเชิญร่วมบริจาคตามกำลังศรัทธา โดยสามารถบริจาคได้ทุกวันไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่งผมมีความเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนจะเป็นพลังสำคัญในการร่วมแรงร่วมใจและผลักดันให้โครงการนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ
สาม สอง หนึ่ง
ด้วยรักจากใจ ที่เธอมีให้กัน ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน ความหวังความหวังที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี ทุ่มเทชีวิตนี้สร้างสรรค์ ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย จะห่วงใยดูแล ใส่ใจ เพื่อคนกรุงเทพตลอดไป ถ้าฉันและเธอ รวมแรงและใจช่วยกันบ้านนี้จะงามอย่างที่ฝัน ความหวังความหวังที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี ทุ่มเทชีวิตสร้างสรรค์ ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย จะห่วงใยดูแล ใส่ใจ เพื่อคนกรุงเทพตลอดไป จากนี้ ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย จะห่วงใยดูแล ใส่ใจ ให้คนกรุงเทพตลอดไป ทุ่มเทชีวิตและหัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย อยากทำความดีฝากไว้ แทนความห่วงใยจากใจฉัน
ก็ถูกต้องนะครับ คนอื่นไม่จำเป็นต้องเดินครบ แปดสิบสี่ กิโล แต่ผมต้องเดินครบ แปดสิบสี่ กิโล ดังนั้นต้องเอาใจผมครับ ไม่ดูแลผมแล้วจะดูแลใครครับ เป็นครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ผมขอให้คนอื่นดูแลผม เพราะว่าเป็นหน้าที่ผมที่ต้องดูแลทุกคนตลอดชีวิตครับ ขอบคุณมากครับ
ความหวังความหวังที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี ทุ่มเทชีวิตนี้สร้างสรรค์ ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย จะห่วงใยดูแล ใส่ใจ เพื่อคนกรุงเทพตลอดไป
หลายคนกำลังฝัน ฝันถึงความเอาใจใส่ สิ่งแวดล้อมที่ดี และเทคโนโลยีที่จะช่วยยืดอายุความสุข ให้อยู่กับเราไปอีกนาน วันนี้โรงพยาบาลผู้สูงอายุจะไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะคะ
สร้างโรงพยาบาลในฝันให้เป็นจริงด้วยกันนะครับ ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา แปดสิบสี่ กิโลเมตร กับผม สิบห้าถึงสิบแปด มีนาคมนี้นะครับ
ที่กรุงเทพมหานคร สองห้าห้าสอง ทางสำนักการแพทย์นะครับหน่วยงานผู้จัดนั้นเรียนย้ำเตือนมาเลยว่าไม่มีนโยบายที่จะให้เจ้าหน้าที่ถือกล่องรับบริจาคนี้ไปเรี่ยไรตามบ้านของท่าน ดังนั้นมีช่องทางการบริจาคคือโอนเงินเข้าบัญชีมูลนิธิกรุงเทพมหานคร สองห้าห้าสอง หรือบริจาคตรงที่สำนักงานเขตใกล้บ้านและโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครเท่านั้นครับ ภาพมิวสิกวิดีโอที่เกิดขึ้นนะครับเราตั้งใจที่จะมอบเป็นของขวัญขอบพระคุณพลังกายพลังใจความตั้งใจอย่างเต็มที่ของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับประกอบบทเพลงนี้ทุ่มเทชีวิตสร้างสรรค์บทเพลงสำหรับตั้งแต่งขึ้นมานะครับเพื่อท่านโดยเฉพาะครับ
ครับผมและจะขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับภาพความประทับใจนี้นั่นก็คือแรงกายแล้วก็แรงใจจากภาคประชาชนนั่นเองครับพี่เก่งซึ่งนะครับแรงกายและแรงใจนี้นะครับก็จะเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ว่าในครั้งต่อไปนั่นเองครับ
ครับกำลังใจของท่านพี่น้องประชาชนนั่นแหละครับทำให้ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านยิ้มไปด้วยเดินไปด้วยอย่างมีความสุขนะครับ
ครับและพรุ่งนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับกับภาพความประทับใจที่เราจะประมวลตั้งแต่วันแรกนะครับตั้งแต่วันแถลงข่าวและตั้งแต่กิโลเมตรที่หนึ่งถึงกิโลเมตรที่แปดสิบสี่มาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ
อย่าลืมอย่าพลาดเพราะว่านี่คือโอกาสในการทำความดีด้วยกันในรายการนี้ตามติดภารกิจ
พิชิตแปดสิบสี่กิโลเมตร
พิชิตแปดสิบสี่กิโลเมตรกับผมเก่งกระวิทย์
และดิววัชรากรครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สร้างโรงพยาบาลในฝันให้เป็นจริงด้วยกันนะครับ
จะงามอย่างที่ฝัน ความหวัง ที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี ทุ่มเทชีวิตสร้างสรรค์